คุณเคยเดินผ่านร้านอาหารริมถนนแล้วได้กลิ่นอาหาร แล้วรู้สึกท้องร้องทั้งที่เพิ่งกินไปหรือเปล่า เรื่องนี้คงคุ้นหูใช่ไหม แต่เคล็ดลับคือ ไม่ใช่เพราะคุณขาดกำลังใจ วันนี้เราจะมาเผยวิธีง่ายๆ ที่หลายๆ คนใช้แล้วได้ผลจริง เพื่อควบคุมความอยากอาหาร รักษาหุ่น และมีสุขภาพดีขึ้น แม้ในชีวิตที่ยุ่งวุ่นวาย
จากเมนูที่คุ้นเคยไปจนถึงนิสัยประจำวัน คุณจะพบว่าสุขภาพไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก เรารับรองว่าภายใน 5 นาที คุณจะรู้เคล็ดลับทางวิทยาศาสตร์ 4 ข้อที่นำไปใช้ได้ง่ายในการปฏิเสธจังก์ฟู้ด ก่อนอื่นให้แสดงความคิดเห็นด้านล่าง คุณชอบของขบเคี้ยวชนิดใดที่สุด เราอยากรู้ มาสำรวจกันเลย มาเริ่มด้วยเคล็ดลับแรกในการควบคุมความอยากอาหารกันเลย อาหารที่มีไฟเบอร์สูง เพื่อนคู่ใจของกระเพาะ คุณเคยรู้สึกหิวอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะกินมากแค่ไหนก็ตามหรือไม่ เคล็ดลับก็คือกระเพาะของคุณอาจกำลังร้องขอไฟเบอร์ ไฟเบอร์คืออะไร ทำไมจึงสำคัญ และเราจะเพิ่มไฟเบอร์ในอาหารของคุณได้อย่างไร มาดูกัน
ก่อนอื่น ไฟเบอร์คืออะไร ลองนึกถึงไฟเบอร์ว่าเป็นสิ่งที่สะอาดกว่าของร่างกายคุณ ไฟเบอร์พบได้มากในผักใบเขียว ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสีและถั่ว เช่น ผักนึ่ง แอปเปิลกรุบกรอบ หรือข้าวโอ๊ตในชามตอนเช้า ไฟเบอร์ล้วนแต่เป็นอาหารชั้นเลิศของไฟเบอร์ ต่างจากข้าวขาวหรือลูกอม ไฟเบอร์จะไม่ทำให้คุณอิ่มเร็วแล้วทำให้คุณหิว แต่ไฟเบอร์เปรียบเสมือนเพื่อนที่ไว้ใจได้ ทำให้คุณอิ่มนานขึ้น
ทำไมไฟเบอร์จึงสำคัญ ประการแรก ไฟเบอร์ช่วยชะลอการย่อยอาหาร ป้องกันระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงและต่ำ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คุณอยากกินของหวาน วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าการรับประทานไฟเบอร์ในปริมาณที่เพียงพอสามารถลดความหิวระหว่างมื้อได้ถึง 30% นอกจากนี้ไฟเบอร์ยังช่วยบำรุงแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ของคุณอีกด้วย แบคทีเรียตัวเล็กตัวเล็กเหล่านี้จะส่งสัญญาณไปยังสมองของคุณว่า โอเค คุณอิ่มแล้ว ไม่ต้องกินเพิ่มแล้ว และอย่าลืมว่าไฟเบอร์ยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างราบรื่น ลดอาการท้องอืดและความไม่สบายตัว ใครละที่ไม่ต้องการหุ่นที่เบาสบาย จริงไหม
ทีนี้คุณจะเพิ่มไฟเบอร์ในมื้ออาหารของคุณ โดยไม่รู้สึกเบื่อได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล เรามี 3 ขั้นตอนง่ายๆ สุดเจ๋ง ขั้นตอนที่ 1 เพิ่มผักในทุกมื้ออาหาร ไม่จำเป็นต้องหรูหรา เพียงแค่จานผักต้ม สลัด หรือผัดผัก คุณสามารถเลือกคะน้า บวบ หรือแครอท อะไรก็ได้ที่คุณชอบ เคล็ดลับ ให้ผักกินครึ่งหนึ่งของจาน ส่วนที่เหลือไว้สำหรับข้าวและเนื้อสัตว์ จุดตรวจสอบ หากจานของคุณมีสีสัน คุณมาถูกทางแล้ว
ขั้นตอนที่ 2 เลือกผลไม้แทนขนม แทนที่จะหยิบช็อกโกแลตแท่งเมื่อคุณหิว ลองกินแอปเปิลกล้วย หรือมะม่วงสัก 2-3 ชิ้น ผลไม้ไม่เพียงแต่มีไฟเบอร์สูงเท่านั้น แต่ยังมีรสหวานตามธรรมชาติอีกด้วย ซึ่งจะช่วยตอบสนองความอยากน้ำตาลของคุณ เคล็ดลับ รับประทานผลไม้ก่อนอาหารหลัก 15 นาที จะทำให้คุณทานน้อยลงแต่ยังรู้สึกอิ่มอยู่ จุดตรวจหากคุณรับประทานผลไม้อย่างน้อย 2 มื้อต่อวัน คุณก็จะได้คะแนนเต็ม
ขั้นตอนที่ 3 แทนที่คาร์โบไฮเดรตสีขาวด้วยธัญพืชไม่ขัดสี ข้าวขาวและขนมปังขาวอร่อย แต่ทำให้คุณหิวเร็วกว่า ลองรับประทานข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต หรือขนมปังโฮลวีตแทน ตัวอย่างเช่น ข้าวโอ๊ต1ชามกับกล้วยและเมล็ดเจียเป็นอาหารเช้า จะทำให้คุณอิ่มได้จนถึงมื้อเที่ยง เคล็ดลับ เริ่มต้นด้วยการผสมข้าวโอ๊ตครึ่งถ้วยและครึ่งถ้วย แล้วค่อยๆ เพิ่มทีละน้อย จุดตรวจ หากคุณไม่อยากกินของว่างก่อนมื้อเที่ยง ถือว่าคุณชนะแล้ว
หมายเหตุเล็กน้อยเมื่อรับประทานไฟเบอร์จำนวนมาก ควรดื่มน้ำให้เพียงพอ ประมาณ 2 ลิตรต่อวัน เพื่อให้ไฟเบอร์ทำงานได้ดีที่สุด หากคุณเพิ่งเริ่มต้นให้ค่อยๆ เพิ่มไฟเบอร์เพื่อให้ท้องของคุณชินกับไฟเบอร์ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการท้องอืด เห็นไหมว่าเพียงแค่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อยไฟเบอร์ก็ช่วยควบคุมความหิว และทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ เราอยากรู้จังว่าคุณกินผักหรือผลไม้ชนิดใดมากที่สุด แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย เราอยากรู้จริงๆ ตอนนี้คุณพร้อมสำหรับความลับที่ 2 หรือยัง
มาต่อกันเลย ความลับที่ 2 ในการปฏิเสธความอยากอาหารคืออะไร นั่นก็คือโปรตีนและไขมันดี ซึ่งเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่ยั่งยืนสำหรับร่างกายของคุณ คุณเคยทานอาหารเช้าด้วยแค่ขนมอบหรือไม่ แล้วพอถึงเวลา 10 โมง ท้องของคุณก็เริ่มส่งเสียงร้อง นั่นเป็นเพราะร่างกายของคุณขาดเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพ วันนี้เราจะแสดงให้คุณเห็นถึงวิธีการเลือกโปรตีนและไขมันที่ดีเพื่อให้รู้สึกอิ่ม มีสุขภาพที่ดี และมีพลังงานอย่างเต็มที่ คุณพร้อมหรือยัง
อันดับแรกโปรตีนและไขมันดีคืออะไร โปรตีนเปรียบเสมือนส่วนประกอบของร่างกาย พบได้ในไข่ปลา เนื้อไม่ติดมัน หรือเต้าหู้ ไขมันดีเปรียบเสมือนสารหล่อลื่น พบได้ในน้ำมันมะกอก อะโวคาโด น้ำมันมะพร้าว หรือถั่ว ลองนึกภาพอาหารเช้าที่เป็นไข่ดาวกับอะโวคาโดสัก 2-3 ชิ้น หรือปลาอบจานหนึ่งราดน้ำมันมะกอก ฟังดูน่าอร่อยใช่ไหมล่ะ อาหารเหล่านี้ต่างจากอาหารทอดหรือขนมหวาน เพราะอาหารเหล่านี้บำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก
ทำไมโปรตีนและไขมันจึงช่วยควบคุมความหิวได้ล่ะ ง่ายๆเลย โปรตีนและไขมันทำให้คุณอิ่มนานกว่าข้าว หรือขนมปังขาวถึง 2 เท่า วิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่ามื้ออาหารที่มีโปรตีนสูงสามารถลดความอยากอาหารว่างได้ 25% ตลอดทั้งวัน โปรตีนให้กรดอะมิโนที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และทำให้สมองอิ่ม ไขมันดีเปรียบเสมือนแบตเตอรี่ที่ชาร์จช้า ที่ให้พลังงานคงที่โดยไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย หรืออยากกินน้ำตาล ยิ่งไปกว่านั้น ไขมันยังรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่อีกด้วยหลีกเลี่ยงความรู้สึกหิว ระหว่างมื้ออาหาร ผลลัพธ์คือ คุณจะมั่นใจมากขึ้น ไม่ถูกล่อลวงด้วยอาหารขยะน้อยลง และเต็มไปด้วยพลังงาน
จะเพิ่มโปรตีนและไขมันดีให้กับมื้ออาหารของคุณ โดยไม่รู้สึกเบื่อได้อย่างไร ง่ายมาก เรามี 3 ขั้นตอนที่ทำได้จริง ขั้นตอนที่ 1 เริ่มต้นวันใหม่ด้วยโปรตีน แทนที่จะกินแต่ขนมปังหรือโจ๊ก ลองกินไข่ต้ม 2 ฟอง ปลาเผา 1 ชิ้น หรือเต้าหู้ทอด 1 ชิ้น หากคุณยุ่งอยู่ นมถั่วผสมโปรตีนผง 1 แก้วก็เป็นทางเลือกที่ดีเช่นกัน เคล็ดลับ เตรียมไข่ต้มไว้ในตู้เย็นเพื่อประหยัดเวลา จุดตรวจสอบหากคุณอิ่มจนถึงเที่ยง แสดงว่าคุณเลือกถูกแล้ว
ขั้นตอนที่ 2 เพิ่มไขมันดีให้กับมื้ออาหารของคุณ อยากรัวไขมันดีจะทำให้คุณมีสุขภาพดีขึ้น ลองราดน้ำมันมะกอก1ช้อนลงในสลัดของคุณ ใส่อะโวคาโด 2-3 ชิ้นลงในขนมปังของคุณ หรือใช้น้ำมันมะพร้าวในการผัดผัก นอกจากนี้ คุณยังสามารถกินอัลมอนด์หรือวอลนัทเป็นของว่างได้1กำมือ เคล็ดลับ กินไขมัน 1-2 ช้อนโต๊ะต่อมื้อเพื่อให้สมดุลกับแคลอรี่ของคุณ จุดตรวจสอบ หากคุณรู้สึกมีพลัง โดยไม่รู้สึกอยากกินของหวาน แสดงว่าคุณทำได้ดีแล้ว
ขั้นตอนที่ 3 รวมโปรตีนและไขมันในมื้อหลักของคุณ แทนที่จะกินแต่ข้าวและเนื้อสัตว์ให้เพิ่มไขมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น ไก่ย่างกับสลัดอะโวคาโด หรือแซลมอนผัดกับผักผัดในน้ำมันมะกอก นอกจากจะได้รสชาติดีแล้ว ยังทำให้คุณอิ่มได้นานหลายชั่วโมง เคล็ดลับเลือกเนื้อสัตว์ไม่ติดมันหรือปลาแทนเนื้อสัตว์ที่มีไขมัน เพื่อสุขภาพหัวใจ จุดตรวจสอบ หากคุณไม่จำเป็นต้องกินของว่างระหว่างมื้อ เคล็ดลับนี้ได้ผล
หมายเหตุสำคัญ อย่าเลือกโปรตีนไม่ติดมัน เช่น ผงเวย์หรือเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เนื่องจากโปรตีนเหล่านี้อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผันผวนได้ ให้ใช้โปรตีนร่วมกับไขมันเล็กน้อย เช่น ไข่ทั้งฟอง แทนที่จะใช้ไข่ขาวเพียงอย่างเดียว และอย่าลืมกินช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียด เพื่อให้ร่างกายรับรู้ถึงความรู้สึกอิ่ม ลองดูสิ โปรตีนและไขมันดีจะกลายเป็นฮีโร่ที่ช่วยให้คุณควบคุมความหิวได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อย เพียงไม่กี่อย่าง โอ้ ฉันอยากรู้จัง คุณชอบโปรตีนชนิดใดไข่ ปลา หรือเต้าหู้มากที่สุด แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย เราอยากรู้ พร้อมที่จะค้นพบความลับที่ 3 หรือยัง
ตอนนี้มาดูความลับที่ 3 ในการควบคุมความอยากอาหารของคุณกันเลยดีกว่า นั่นก็คือเครื่องเทศและเครื่องดื่มจากธรรมชาติ เหมือนกับแม่มดตัวน้อยๆในครัว คุณเคยอยากกินช็อกโกแลตแท่งตอนบ่ายบ้างไหม เพียงเพราะรู้สึกไม่มีพลังงาน ไม่ต้องกังวล เพียงแค่ใช้เครื่องเทศและเครื่องดื่มไม่กี่อย่าง คุณก็เอาชนะความหิวและรู้สึกเบาสบายขึ้นได้ วันนี้เราจะเปิดเผยวิธีใช้เครื่องเทศและเครื่องดื่มเหล่านี้เพื่อให้ร่างกายของคุณมีความสุขมาดูกัน
ก่อนอื่น เครื่องเทศและเครื่องดื่มจากธรรมชาติคืออะไร ลองนึกถึงของใช้ในครัวทั่วไป เช่น รากขิงสด ขมิ้นเล็กน้อย พริกสัก2-3 ชิ้น หรือชาเขียวเย็นๆสักแก้ว เครื่องดื่มอย่างน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลผสมน้ำก็ถือเป็นดาวเด่น เช่นกัน เมื่อต้องควบคุมความหิว ไม่เพียงแต่ทำให้รสชาติของอาหารดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นตัวช่วยที่ช่วยให้ร่างกายของคุณทำงานได้อย่างราบรื่นอีกด้วย ตัวอย่างเช่น เติมขิงลงในผัดผัก หรือจิบชาเขียวไม่ใส่น้ำตาลง่ายๆ แต่ได้ผล
แล้วทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงทำให้คุณอิ่มนานขึ้น วิทยาศาสตร์มีคำตอบ ขิงและขมิ้นกระตุ้นการย่อยอาหาร ช่วยให้คุณดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น จึงลดความรู้สึกอดอยากที่ทำให้คุณอยากอาหาร พริกแม้เพียงเล็กน้อยก็ช่วยให้คุณกินช้าลงและรู้สึกอิ่มเร็วขึ้นได้ การศึกษาหนึ่งพบว่าการดมกลิ่นพริกเพียงอย่างเดียวช่วยลดความหิวได้ถึง 20% ชาเขียวมีสารที่เรียกว่า EGCG ซึ่งทำหน้าที่เป็นสัญญาณไปยังสมองของคุณว่าท้องของคุณอิ่มแล้ว แล้วน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลล่ะ เครื่องเทศเหล่านี้จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ช่วยให้คุณไม่รู้สึกหิวหลังอาหาร เครื่องเทศเหล่านี้เปรียบเสมือนกองทัพเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณควบคุมความอยากอาหารได้โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป
คุณจะนำเครื่องเทศและเครื่องดื่มจากธรรมชาติเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร โดยไม่รู้สึกว่ายุ่งยาก นี่คือ 3 ขั้นตอนง่ายๆ สุดเจ๋ง ขั้นตอนที่ 1 เพิ่มเครื่องเทศในอาหารประจำวันของคุณ ไม่ต้องยุ่งยาก เพียงแค่โรยขมิ้นลงในผัดผัก หั่นขิงสดเป็นแว่นใส่ในซุป หรือใส่พริกเล็กน้อยลงในสลัด เครื่องเทศเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มรสชาติเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้นอีกด้วย เคล็ดลับง่ายๆ หากคุณไม่คุ้นเคยกับอาหารรสเผ็ด ให้เริ่มด้วยพริกในปริมาณเล็กน้อย ขนาดเท่าปลายเล็บของคุณ จุดเริ่มต้น หากอาหารของคุณมีสีสันและกลิ่นหอมมากขึ้น แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว
ขั้นตอนที่ 2 ดื่มชาเขียวหรือน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลก่อนอาหาร ลองจิบชาเขียวไม่ใส่น้ำตาล 1 ถ้วยก่อนอาหารเที่ยง 15 นาที จะช่วยให้คุณกินน้อยลงแต่ยังคงรู้สึกอิ่ม หรือผสมน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิล1 ช้อนชากับน้ำอุ่น 1 ถ้วยแล้วดื่มในตอนเช้า เงื่อนไขใช้น้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลออร์แกนิกแล้วเจือจางเพื่อปกป้องกระเพาะของคุณ ข้อควรระวัง หากคุณไม่อยากกินของหวานหลังอาหาร เครื่องดื่มนี้ได้ผล
ขั้นตอนที่ 3 เพิ่มเครื่องเทศและเครื่องดื่มเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของคุณ ตัวอย่างเช่น ดื่มชาเขียวในช่วงบ่ายเมื่อคุณมักจะกินขนม หรือใส่ขิงและขมิ้นในซุปตอนเย็น หากคุณรู้สึกสร้างสรรค์ ลองทำเครื่องดื่มดีท็อกด้วยน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลขิง และมะนาวฝานบางๆ เคล็ดลับ ใส่ชาเขียวหรือขิงในขวดน้ำเพื่อพกติดตัว ข้อควรระวัง หากคุณรู้สึกเบาสบายและหิวน้อยลงระหว่างมื้ออาหาร แสดงว่าคุณทำสำเร็จแล้ว
หมายเหตุเล็กน้อย อย่าใช้น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลมากเกินไป เพียง 1-2 ช้อนโต๊ะต่อวันก็เพียงพอแล้ว และควรเจือจางไว้เสมอเพื่อหลีกเลี่ยงการทำลายเคลือบฟัน หากคุณแพ้พริกให้ใช้พริกไทยดำแทน ซึ่งให้ผลเช่นเดียวกัน เคล็ดลับอยู่ที่การทดลองเพื่อค้นหาเครื่องเทศและเครื่องดื่มที่คุณชอบ ลองดูสิ แค่ใส่เครื่องเทศ1ช้อนหรือเครื่องดื่มเล็กน้อยก็สามารถสร้างความแตกต่างได้มาก โอ้ ฉันอยากรู้จัง คุณชอบเครื่องเทศชนิดใดมากที่สุดขิงขมิ้นหรือพริก หรือคุณดื่มชาแบบไหน แสดงความคิดเห็นด้านล่าง เราอยากฟังมาก ตอนนี้คุณพร้อมสำหรับความลับสุดท้ายหรือยัง
เราได้ค้นพบความลับง่ายๆ 4 ประการในการควบคุมความอยากอาหาร และมีชีวิตที่สุขภาพดี มาทบทวนกัน ประการแรก ไฟเบอร์จากผัก ผลไม้ และธัญพืชไม่ขัดสีช่วยให้คุณอิ่มนานขึ้น และท้องของคุณมีความสุข ถัดมา โปรตีนและไขมันดี เช่น ไข่ปลา หรือน้ำมันมะกอก ให้พลังงานที่ยั่งยืน เอาชนะความอยากน้ำตาล ประการที่ 3 เครื่องเทศ เช่น ขิง ขมิ้น และเครื่องดื่ม เช่น ชาเขียว น้ำส้มสายชูหมักแอปเปิล เป็นพ่อมดตัวน้อยในครัว ช่วยให้คุณกินน้อยลงแต่ยังคงอิ่ม ในที่สุด นิสัยการใช้ชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ เช่น การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ลดความเครียด เดินเบาๆ เป็นกุญแจสำคัญในการรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจ สุขภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อน เพียงแค่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อย ก็ทำให้คุณเข้าใกล้ตัวตนที่ดีที่สุดของตัวเองได้แล้ว
ตอนนี้เราอยากท้าทายคุณเลือก1ใน4เคล็ดลับเหล่านี้อาจกินผักมากขึ้น ดื่มชาเขียว1แก้ว หรือเดิน 15 นาทีทุกวัน แล้วลองทำตามเป็นเวลา 3 วัน คุณจะประหลาดใจกับความแตกต่าง โอ้ ฉันอยากรู้จังว่าคุณจะลองเคล็ดลับไหนก่อน แสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อแบ่งปัน ฉันอ่านความคิดเห็นทั้งหมดแล้ว และหากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์กับเพื่อนของคุณ และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อรับเคล็ดลับดีๆ เพิ่มเติมทุกสัปดาห์ เราจะสร้างร่างกายที่แข็งแรงและชีวิตที่กระฉับกระเฉงไปด้วยกัน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า